เอาเลยครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษในวันนี้นะครับผมก็คือส่วนของ Elon Musk นะครับผมที่เขาได้ส่งหนังสือนะครับผมยื่นไปเพื่อจะขอควบรวมกิจการจะใช้ง่ายอ๋อซื้อนั่นแหละครับผมจบง่ายๆสั้นๆแค่นี้เลยครับผม ถ้าเขาซื้อ Twitter ได้อะไรจะเกิดขึ้นมานะครับผมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะเพราะอะไรครับเราไปดูใน CEO ของ Twitter ของ FTX นะครับได้กล่าวไว้นะครับผมซึ่งเอาจริงเขาก็เป็นคนที่ มีความสามารถคนหนึ่งนะครับที่คาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นยำพอสมควรนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะคาดการณ์ว่า Solana จะลดลงนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ลดลงอยู่ดีนะครับผมแต่ไม่เป็นไรก็ว่ากันไป รูปแบบที่เกิดขึ้นนะครับผมถ้าหากTwitter มันเป็น decentralized นะครับผมหรือมันไม่มีการควบคุมนะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษนะครับผมก็คือส่วนบทที่7เนี่ยแหละครับผมอันอื่นๆนี่เป็นสิ่งที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมที่จะผลักดันนะครับผมให้ Twitter สามารถสร้างรายได้ได้นะสำหรับเราอะที่เราเป็นคนใช้เราสามารถสร้างรายได้ได้นั่นก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วนะครับผม อย่างหนึ่งที่ Twitter จะใส่เข้าไปแน่นอนคือ Tip Payment นะครับผมแล้วก็ Content Creator ต่างๆที่สามารถใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีโอกาสในการได้รับส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม NFT Profile Avatar นะครับผมใส่เข้าไปได้แน่นอนนะครับแน่นอนที่สุดนะครับผมคนที่ถือ Doge นะครับผมเป็นข้อสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ถือ Doge เพราะอะไรครับเพราะโอกาสในการที่ Elon Musk จะใส่ Dogecoin เข้าไปใน Twitter นั้นมีโอกาสถึง 100% เลยนะครับผมใช้คำนี้ผมคิดว่าไม่ผิดนะครับ เพราะอะไรเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้ทิปของ Twitter เนี่ยมันมีแค่บางส่วนบางมีเหรียญหลักๆแค่เหรียญไม่กี่เหรียญเองนะครับผมที่สามารถส่งทิปได้นะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ อีลอน มัสก์ควบคุมนะครับ Dogecoin เข้ามาแน่ๆนะครับผมแล้วมันจะกลายเป็น standard ของTwitter อาจจะกลายเป็น Doge Twitter ก็ได้นะครับผมซึ่งไม่มีอะไรตอบได้ซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนได้อะสามารถเปลี่ยนชื่อมันได้นะถ้าเขาควบรวมแล้วเปลี่ยนจากมหาชนเป็นเอกชนนะครับผมสิ่งหนึ่งที่มันดีก็คือว่าโอกาสในการเติบโตของมันนะครับผมถ้า มันกลายเป็น decentralized นะครับผมก็คือ การตรวจสอบอ่ะมันจะง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ความโปร่งใสในการโอนย้ายถ่ายเทเงินนะมันจะดียิ่งขึ้นมันจะเป็น democratic นะครับผมโซเชียลมีเดียที่เขาพูดนะว่ามันจะเป็นประชาธิปไตยนะครับผมในโซเชียลมีเดียซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากนะครับผมถ้าเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆนะแล้วอีลอน มัสก์ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับผมตามที่เราได้คาดการณ์ไว้นะซึ่งอีลอน มัสก์เป็นคนสุดโต่งก็จริงนะครับแต่เขารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้โพสต์นะครับหลายๆครั้งที่เขาโพสต์มาเนี่ยเขาพยายามย้ำเตือนเสมอนะครับในสิ่งที่เขาไม่ชอบใน Twitter นะก็คือการที่ มีข่าวปลอมมีพวก ที่ ส่งต่อสิ่งไม่ดีใน Twitter อย่างเงี้ยนะครับผมหรือพวก ชักจูงคนไปทางที่ผิดนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าข่าวพวกนี้มันควรจะต้องหมดไปจากตัว Twitter ซึ่งเขาก็เคยพูดมาในการบทสัมภาษณ์เหมือนกันในบางครั้งนะครับผมแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าไม่พอใจนะครับผมในสิ่งที่ Twitter ทำเหมือนกันนะครับเพราะเขาโดนแบนบ่อยๆนะอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยน่ากาสักเท่าไหร่นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นจุดบวกให้กับDogecoin แน่ๆนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับผมกับข่าว Dogecoin นะครับผมแล้วก็ข่าว elon นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับสวัสดีครับ